วันนี้มีคำถามน่าสนใจครับ คนมาถามว่าคนเราจะรักกันไปทำไม
สนับสนุนโดย Passion Plus เพิ่ม Passion ให้ชีวิตคู่
บางคนบอกรักไปแล้วเดี๋ยวก็มีชู้ บางคนบอกว่ารักไปแล้วเดี๋ยวก็เป็นทุกข์ บางคนบอกรักไปแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวอะไรแบบนี้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ากังวลหรือจินตนาการเกินเหตุเกินไป การที่แบบว่าเราจะไปรักใครหรือเราจะใช้ชีวิตแบบใดแล้วไปมัวแต่ใช้จินตนาการว่าเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวเขาจะทิ้งเรา เดี๋ยวเขาต้องมีชู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกว่าตายหลังเขาหรืออะไรแบบนี้ การใช้ชีวิตแบบนี้คือการใช้ชีวิตอยู่กับอนาคตหรือจินตนาการ หรือเขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน คนเราจริงๆทุกข์อยู่แค่สองเรื่อง อดีตนะครับกับจินตนาการ อดีตก็คือไปเอาเรื่องราวที่มันทุกข์อยู่แล้วทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงเป็นภาพเก่าๆเอากลับมาย้อนทำร้ายทำร้ายทั้งที่มันจบไปแล้วสองไม่มีอะไรทำก็ไปจินตนาการเอาแบบนี้แหละผมแบบรักไปเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวเขาก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนี้ ดังนั้นนะครับอย่าใช้ชีวิตแบบนั้น ใช้ชีวิตอยู่กับ now ครับอยู่กับปัจจุบันขณะ enjoy มันและทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด มีความรักถ้าวันนี้มันยังดีอยู่คุณก็ enjoy ไป แต่พึงคิดเสมอว่าพึงคิดว่า plan B มี plan B ในอนาคต ถ้าวันใดที่เขาไม่ได้อยู่กับเรานะครับ plan B คือเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขต่อไป ง่ายๆ เหมือนคุณไปนอนบนคอนโดนอนในโรงแรม ถ้าคุณรู้ว่ามีทางหนีไฟนะครับคุณไม่ได้อยากให้ไฟไหม้แต่วันใดถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณรู้ว่าทางหนีไฟอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะไปที่ไหน คุณจะไม่ทุกข์มาก แต่ไอคนที่มันทุกข์มากคือมันไม่ได้เตรียมแผนนี้ไว้นะครับมัวแต่ไปคิดว่าความรักต้องนิรันดร์ความรักต้องชั่วฟ้าดินสลายเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่มีวันเปลี่ยนไป พอเรื่องเกิดขึ้นมันก็เลยทุกข์แต่ถ้าคุณมี plan B enjoy ชีวิตไปแต่ละวัน สุดท้ายถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น ฉันจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป ฝึกคิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ พอเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณอาจจะเซ็งเซ็งเศร้าเสียใจ แต่คุณจะไม่ทุกข์มาก เพราะคุณมี plan B รอไว้อยู่แล้ว ดังนั้นในศาสนาพุทธบางทีเขาถึงบอกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เราต้องเตรียมพร้อมไว้นะนะครับในเรื่องของไอ้ก่อนเป็นก่อนตายอะไรแบบนี้เคยได้ยินไหมนะฮะมันไม่ใช่การแช่งตัวเอง แต่มันเป็นการฝึกสติฝึกความคิดว่าวันใดเกิดขึ้นฉันมี plan รออยู่ แต่ก็อย่าลืมว่าสุดท้ายกลับมาใช้ชีวิตอยู่กัน now ชีวิตมนุษย์เราไม่มีทางรู้หรอกว่าอีก ห้า นาที อีก หนึ่ง ชั่วโมง อีกเดือนหน้าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น enjoy สิ่งที่คุณมีอยู่ enjoy สิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณ และทำวันนี้สนุกสนานกับมัน ยิ้มกับมันหัวเราะกับมันให้ดีที่สุดเนี่ยแหละครับ และคุณไม่จำเป็นต้องไปคำนึงถึงเรื่องของในอนาคต เพราะมันคือการฟุ้งซ่าน และบางทีมันเป็นแค่ดอกเบี้ยของความทุกข์ที่ยังมาไม่ถึง และก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำจะไปจ่ายมันทำไม สนใจอยากพัฒนาตัวเองทางด้านนี้เกี่ยวกับเรื่องความสุขลองดูคอร์สชื่อ Happiness Bible นะครับหรือคัมภีร์ความสุข แล้วคุณจะรู้ว่าการคิดหรือใช้ชีวิตให้มีความสุขนั้น มันไม่ได้ยากเลยทักเข้ามาได้ครับ